ถ้าน้องยูริร้องเพลงนี้จะคล้องมาลัยหนึ่งหมื่นบาท เพลงอะไรวะ
เพลงขนองว่าสด
ถ้าเกิดบอสให้ร้อง แบ่งเปอร์เซ็นต์ไหม ครูเฮจังก็เป็นเป็นตะง่วงนอนแท้เขาบอก
ไม่ได้ง่วงครับเป็นคนแบบเป็นคนตาเป็นคนตาหยีเป็นคนตาหยี
ไปอัดประชุมกันนอนหลับอยู่กันรถสั่น
มันไม่ได้หอดคิวเนาะเขาก็ต้องเก็บแรงไป
แล้วเมื่อคืนเห็นอย่างจะมาหลับมานอน
ก็นั่งเรียนอยู่บ้านน่ะล่ะมันนอนบ้านล่ะมันกินอยู่ไส
เมียงเสาเมียงเลย ไปไปสัมภาษณ์บ้านคุยจังมีแฟนหรือยังไม่มีครับโสดอันอันยวนดูกูจะแพ้แหม
เออส่งสแควร์เอา
โสดค่ะโสดแน่นอ
เอาห้องเขาบอก
ก็มาหาแฟนหาอย่างแน่นอ
บอกกระสุนเป็นมูบอดเนาะ
<laughs>
กระสุนเป็นมูบอดแหม พยาบาลก็ยังบ่มีแฟนผู้จริงจังก็บ่มีแล้ว
เขาคือนางตากแดดแต่ว่ามันทำงาน
นั่นสิล่ะแม่นางสิล่ะ ฟังมาก
หุ่นพอดีแล้วบอส
ฟังมากออกห้าสองคอยไว้ซื้อหาสองอยู่เพราะว่านอนจำของเจ้าของเบิดขึ้น
เอามันขึ้นหน่อยแค่
บอเอากระลงลงสอง เขาก็ต้องซื้อขึ้น
เราของบ้านเนี่ย
บอหาที่หาที่สี่เขาก็ต้องซื้อขึ้นซื้อลงหาสี่หาสามหาสองยังสี่
โอ้ยน้อง
งานโตเกียวน่ารักทุกคนขอบคุณครับ อี พี นี้บอสบิ๊กจะได้แสดงเป็นอะไรนะ อุบอิบไว้ก่อน
บ่เปิดร้านเลยแต่คุณคุณชินจังมาสั่น
ว่าเปิดครับว่าเปิด
อย่าเปิดถอด
สิไปขายใกล้มูลละมุนลินอยู่หนาฟินขับอยู่ครับ โอ้เอาเดี๋ยวเอาไซโรซ่าลิง
เคลื่อนได้เคลื่อนที่ได้บอก
เคลื่อนที่ได้แล้วก็ที่หาขายย่ำบ้าน
เคลื่อนที่ได้
บอสกำลังเป็นหนุ่มเต็มที่จ้าแม่ครับกำลังเสียงแตกเบ้าครับ เสียงบ่คงที
อ้วนนิดอ้วนนิดนิดมีออร่า เจ้ามาอย่างอีกพ่อใหญ่ เจะหมุนมาอย่างหาข่อยให้อย่างพ่อใหญ่
กินขนมไหมเนี่ยกินขนมเลย
เจ้าจะกินอันนี้บอกให้ครูชินจังแกะให้เด้ออะ ให้ชินจังแกะให้กินนะ
มามา มันอีกค่าข้อลูกเขาป่ะ
เขากินดูแล้วเขากินอันหน่อยอะไรอยู่ ให้ครูไปเก็บไปกินขนมกับชินจังเด้อไป
มามามาโอ๊ยอะไร
ผู้ไรไอ้ลูกกูอะไรอะไร
เออเบื้องกล้องโอเห็นกล้องแล้วอุ้ยเบื้องกล้อง อ่ะคุณ
รับสมัครแม่ครัวนะ
อ่ะอ่ะกินป่ะอ่ะ
ว่าอะไรกัน
เอากินเหรอ
พักงานอันนี้ก่อน
เออเออการหันมือ อร่อยไหม น้องคุณใส ดีวะ ปีด ดีวะ คุณคุณน้องคุณคุณ อ่ะ น้องคุณใจ เฮียเฮียป่ะเอาเอาเอามันลงมันลงเอากินนี่ดีกว่า เอาเอาเอา น้องเฮีย
แก้มอิ่มนะน้องบิ๊กมัน เดี๋ยวพี่น้อง
กำลังมีหนังมีนวล
เห็นยายจอยหลายมันแข็งไง
แมน
หัวจะโขกแล้วจะมัน
แบบไหนอยู่ครับตะกี้สมัยตะกี้บาร์บีจอยเนาะจอยหน่อยๆแห้ง
จอยน้อย
เราก็ตัดผมสั้น
ทั้งจอยทั้งน้อย ทั้งน้อยทั้งจอย
ลูกคนที่ห้า ลูกคนที่ห้า ลูกของคนที่ห้า มันพ่อส่งมาเลยท่านอ้อมก่อน
มาถ่าย teaser พี่น้อง ถ่าย teaser ตัวอย่าง ตัวอย่างเอ่อ อี พี ที่ห้าสิบสอง เวลาเราทำงานเนาะ เฮ็ดกลุ่มปิดนี่พี่น้องคอยเฮ็ด เฮ็ดกลุ่มปิดนี่พี่น้องคอยเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบคุณภาพ เพิ่มปีไหนบ้างนี่
เดี๋ยวไปห้องสาลีนะคะเปิดแอร์ไว้รออยู่ แล้วก็ก่อนไปห้องสาลีเดี๋ยวขออนุญาตเชิญไปข้างในถ้ำก่อนนะคะ
ได้ครับ
มาเราจะเข้าถ้ำแล้ว
ไปน้องคุณเราจะไปแล้วนะเราจะ
เขาทำกันบอก